เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยมีคนเรียกร้องกันมาเยอะมากๆเรียกได้ว่าแทบจะเยอะที่สุดเลยก็ว่าได้นะว่าพี่ทำสายฟรีทำอะไรมาเยอะแล้วเนี่ยแนะนำ SR SSR แล้วนะครับแนะนำพวกตัวละครนะครับที่น่าปั้นได้ไหมที่แบบว่าไม่ต้องสุ่มไม่ต้องเติมนะครับเป็นตัวที่หาได้ง่ายๆหรือมีแจกฟรีอยู่แล้วแล้วมันโหดๆเนี่ยได้ไหมนะครับ ผมก็จัดให้เลยนะครับผมในหัวข้อ10อันดับนะครับสายฟรีตัวที่น่าปั้นที่สุดนะครับผมไม่ต้องเติมก็สามารถโหดได้นะฮะ <laughs> หลายๆคนก็จะเห็นผมนับในช่วงแรกนะครับคือผมเล่นแบบฟรีคือฟรีจริงๆเลยนะครับเป็นตัวละครที่แบบไม่ได้เติมสักกระบาทเดียวนะครับในช่วงแรกๆนะเล่นมาจนถึงแบบพลังเท่าไหร่อ่ะพลังสัก 500,000 ได้มั้ง 500,000 600,000 เนี่ยผมก็ยังใช้ตัวที่มีอยู่เลยนะครับแบบพวกตัวสุ่มตัวอะไรพวกนี้เนี่ยราชาทะเลลึกจักรพรรดิเด็กโบลอสคิงอะไรพวกนี้เนี่ยผมยังไม่มีเลยนะมีอะตอมิกตัวเดียวจริงๆนะครับในช่วงนั้นนะที่ผมเล่นนะก็จะเห็นว่าทีมผมเนี่ยแปลกกว่าชาวบ้านเขานะชาวบ้านเขาเนี่ยเอาหน้ากากหวานมาเล่นเอาตัวอะไรมาเล่นเอาคมบงคมบุมาเล่นนะแต่ผมเนี่ยราชาน่านฟ้าอย่างนี้บิ๊กคิงอย่างนี้นะครับผมก็เป็นตัวที่คนไม่ค่อยเล่นกันหรือโซนิกอะไรอย่างนี้นะครับวันนี้เนี่ย ก็เลยจะมาแนะนำนะครับว่ามันมีตัวอะไรที่น่าปั้นบ้างนะครับสำหรับสายฟรีหรือคนงบน้อยนะที่แบบสุ่มไม่ได้อะสุ่มยังไงมันก็สุ่มไม่ได้นะครับจะเอาตัวอะไรมาปั้นสู้เขาอะ <laughs> เอานี่ไปเลยเคล็ดลับของผมนะที่ผมเล่นมาประสบการณ์ตรงกับตัวเองนะครับในช่วงที่ว่าเราแทบไม่มีตัวอะไรเลยอะแต่ว่าเราจะขึ้นอันดับขึ้นแรงอะเราจะสู้คนอื่นเขาได้ยังไงนะครับก็มีตัวประมาณนี้ครับตัวที่1เลยนะครับ เป็นตัวอะไรไปไม่ได้นะเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยสายฟรีเนี่ยมันจะสุ่มได้ถึงประมาณสักเกือบ200 ครั้งเลยนะครับถ้าเก็บเพชรดีๆตามที่ผมสอนไปนะวิธีเก็บเพชรผมทำสอนไปแล้วนะฮะสามารถไปย้อนดูกันได้นะครับสำหรับวิธีเก็บเพชรนะครับผมมันจะสุ่มได้เกือบประมาณ200ดีอ่ะมันจะได้แทงท็อปฟรี1ตัวพอดีนะครับผมจำได้แม่นเลยตอนที่ผมเก็บเพชรสุ่มเนี่ยแรกๆอาจจะยากหน่อยนะครับพอหลังๆเนี่ยมันจะมีเพชรเยอะมากๆนะทำให้เราสุ่มได้สบายเลยนะอย่างน้อยๆเนี่ยคือเรามี SSR แน่นอนและ1ตัวนะครับบวกกับแทงท็อปที่เขาแจกอีก1ตัวเป็น2ตัวแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยคือเอามาเล่นได้เลยนะครับแทงท็อปเนี่ยคือยืนยาวได้เลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปเล่นแทงท็อปเนี่ยเราก็จะไม่มีแทงใช่ไหมครับเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันตอนถึงอันดับของมันนะครับผมตัวแรกเนี่ยผมแนะนำเป็นหน้ากากหวานนะครับผมหน้ากากหวานเนี่ยมันก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่มันสามารถทดแทนกับโบลอสได้นะครับนี่เลยครับผมมันเป็นตัวที่ตีแรงมากๆนะครับแล้วก็เป็นตัวโจมตีแถวหลังด้วยนะเป็นตัวตีเดี่ยวนะครับเป็นธาตุต่อสู้นะครับสำหรับหน้ากากหวานก็จะมีคอด้วยนะครับเอาชนะตัวละครฝ่ายศัตรูได้เนี่ยก็จะได้รับพลังงาน6จุดเลยนะครับผม แล้วก็แต่ละรอบนะตัวละครฝ่ายตนนะครับที่เคลื่อนไหวเป็นตัวแรกนะครับจะได้รับผลกระหน่ำด้วยนะครับผม อันนี้เนี่ยก็แทนมูเมงได้เหมือนกันนะครับหน้ากากหวานเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมดีเลยแหละตีแรงๆมากๆอ่ะตีบอสตีอะไร PVP เนี่ยดีหมดนะครับผมแทนโบลอสได้สบายเลยนะครับถ้าปั้นดีๆเนี่ยสูสีกันได้เลยนะเพราะว่ามันตีแถวหลังได้ด้วยนะครับฝ่ายตรงข้ามเนี่ยถึงจะเป็นตัว SSR โหดแต่ว่าถ้าเราปั้นดาวดีกว่าเนี่ยปั้นดาวดีกว่าปั้นพลังได้ดีกว่าเราตีชนะได้สบายๆอยู่แล้วนะครับสำหรับหน้ากากหวานตัวแรกนะครับผมสามารถใช้แทนโบลอสได้นะแล้วก็ตัวต่อไปครับตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นตัวบิ๊กคิงนะครับผมบิ๊กคิงเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีมากๆนะแนะนำเลยนะครับมันเป็นตัวที่โจมตีทั้งแนวนอนนะครับผมเนี่ย แล้วก็มี skill โจมตีไล่ฟรี1 turn ด้วยนะครับเป็นการโจมตีแบบปกตินะแบบอะตอมิกเลยอะตัวนี้เนี่ยคือมันไล่โจมตีนะครับคือเพื่อนนะครับที่มีตัวไหนก็แล้วแต่ที่มันโจมตีผลรับ damage ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยบิ๊กคิงเนี่ยจะไล่โจมตีเป้าหมายฝ่ายตรงข้ามฟรีอีก1 turn นะฟรีๆเลยนะครับอันนี้ก็เหมือน มาแทนอะตอมิกได้เลยนะแทนอะตอมิกที่เป็น passive ของมันนะครับผมตรงนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะแล้วก็เป็นหนึ่งตัวที่ตีแรงเหมือนกันนะครับถ้าต่อสู้เหมือนกันเลยส่วนตัวที่3นะครับตัวที่3เนี่ยเป็นตัวอะไรไปไม่ได้เลยนะแทนทัตสึมากินะครับที่ผมเพิ่งทำรีวิวไปนะครับผมก็จะเป็นตัวฟุบุกินะฟุบุกิเนี่ยครับผมฟุบุกิคือตัวนี้นะครับผมฟุบุกิเนี่ยผมยังไม่มีแล้วก็ยังไม่เคยสุ่มได้นะครับแต่ว่าขอบอกเลยว่า skill มันเนี่ยเทียบเท่ากับทัตสึมากิได้เลยนะถ้าปั้นดาวดีๆเพราะว่าผมเคยลองเอาของ FC มาเล่นที่เขาให้ผมลอง test รหัสนะครับผมฟุบุกิเป็นอีกหนึ่งตัวที่พลังโจมตีเนี่ยแรงมากๆนะครับแล้วก็ถือว่าแรงเลยแรงเลยแหละไม่ได้แรงธรรมดานะครับผมเนี่ยครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะปึ๊บนี่ครับฟุบุกินะครับถือว่าแรงมากๆนะครับแล้วก็มีได้รับผลทนทานด้วยนะครับผมแล้วก็เนี่ย เห็นไหมถ้าเกิดสมมุตินะครับมันอยู่ในสถานะกระหน่ำเนี่ยก็จะฟื้นฟูค่า HP นะครับอีก 20% นะครับผมเนี่ยก็เล่นคู่พวกหน้ากากหวานก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นพวก มูเมงก็ได้นะครับที่มี skill กระหน่ำให้ฟุบุกินะครับก็จะช่วยเพิ่มค่า HP ให้ฟุบุกิได้นะครับก็เป็นหนึ่งตัวที่ตีแรงมากๆหรือว่าถ้าใครไม่มีฟุบุกิเนี่ยเล่นเป็นคอมบุแทนก็ได้นะสายพลังงานเนี่ย ช่วงแรกๆเนี่ยจะหายากมากๆนะครับผมเข้าใจนะช่วงแรกๆมันหายากจริงๆนะครับสำหรับสายพลังงานนะเพราะว่าผมก็ไม่มีนะครับสายพลังงานไม่มีทัตสึมากิด้วยนะครับช่วงแรกที่ผมเล่นเนี่ยก็แนะนำอีกหนึ่งตัวนะครับก็จะเป็นตัวคอมบุครับผมนี่ฮะคอมบุเนี่ยก็จะมีพวก skill กัดกร่อนนะครับหรือฟื้นฟูกัดกร่อนอะไรพวกนี้เนี่ยต่างๆนานาเป็นสถานะกัดกร่อนเผาไหม้อะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมสำหรับคนที่ชอบเล่นสถานะแนวๆนี้นะครับก็เล่นคอมบุได้คอมบุก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ตีแรงมากๆเช่นเดียวกันนะครับสายพลังเนี่ยคือมันตีแรงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแหละ อยู่ที่ว่าใครมาปั้นเป็นแนวไหนนะครับผมแต่ว่าก็ต้องเข้าใจนะครับว่าทั้งคอมบุเนี่ยแล้วก็ทั้งฟูบุกิเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะสุ่มไม่ได้เลยก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สุ่มยากพอๆกันเหมือนกันนะครับสำหรับ2ตัวนี้นะก็แนะนำนะครับเป็นตัวที่4เลยครับถ้าใครไม่มีสายพลังงานนะครับเล่นเป็นราชาน่านฟ้านะครับอันดับที่4นะครับผมนี่ ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีมากๆในสายพลังงานนะแล้วก็ หาง่ายครับหาง่ายเลยโจมตีทั้งแนวตั้งเนี่ยเรียกได้ว่าสุ่ม100 ครั้งเนี่ยจะออกสัก 4-5 ตัวเลยนะครับเอามาปั้นได้สบายๆนะครับมันช่วยนะครับเสริมนะครับ damage bonus เพิ่ม 20% นะครับ2รอบเลยนะครับให้ทีมเรานะครับผมในช่วงแรกเนี่ยก็ทำให้ผมเนี่ยสามารถมีพลังโจมตีนะครับผมสามารถตะลุยด่านได้ PVP ได้สบายนะครับแล้วมันโจมตีเป็นทั้งแนวตั้งนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็คล้ายๆกับบิ๊กคิงนะครับบิ๊กคิงเป็นแนวนอนราชาน่านฟ้าเป็นแนวตั้งนะครับผมก็มีติดทีมไว้ก็ค่อนข้างโอเคนะ เพราะว่าผมเข้าใจครับว่าสายพลังงานมันหายากจริงๆประสบการณ์ใครไม่เคยเล่นสายฟรีไม่รู้นะครับผมมันหายากจริงๆบางคนเนี่ยราชาน่านฟ้ายังไม่มีเลยนะครับก็เล่นเป็นเนี่ยครับกลุ่มโจรสลัดสสารมืดนะครับแรกๆผมก็งงนะบางคนเอาสสารมืดมาเล่นทำไมนะเป็นระดับ R เท่านั้นเอง skill ก็ไม่มีอะไรครับ แต่ก็ต้องขอบอกครับว่าถ้าไม่ใส่ครบเซตมันเนี่ยคอมันไม่ทำงานนะครับก็ต้องหาตัวที่มันเป็นสายพลังงานเนี่ยถึงว่ามันจะเป็นตัวอ่อนเนี่ยก็ต้องเอามาร่วมทีมนะแรกๆนี่ผมเข้าใจเลยนะครับแต่ว่าใครพอเป็นกลางเกม late game อะไรพวกนี้เนี่ยแนะนำนะฟุบุกิราชาน่านฟ้าพวกนี้เนี่ยปั้นได้ยาวๆนะฟุบุกินี่ยังยาวๆได้อยู่เลยนะบางคนผมเห็นปั้น 5-6 ดาวก็ยังมีนะครับผมตีแรงมากๆนะฮะแล้วก็อันดับต่อไปนะครับผมอันดับที่5นะครับอันดับที่5เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวโซนิกนะครับที่จะทำกิจกรรมอีเวนต์ในช่วงแรกนะครับที่เขาจะมีแจกให้เราฟรีนะครับเป็นสายอุปกรณ์เลยนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยโจมตีรายเดี่ยวแล้วก็เพิ่มความเร็วให้ทีมนะครับก็จะได้เปรียบในพวก PVP อย่างมากเลยนะสำหรับตัวนี้นะตีแรงมากๆครับเป็นหนึ่งตัวที่โจมตีเดี่ยวเนี่ยแรงมากๆนะใครไม่มีหน้ากากหวานเนี่ยเอาตัวนี้มาเล่นก่อนก็ได้นะแบบใครอยากหาพวกตัวตีเดี่ยวแรงๆอะไรพวกนี้นะครับโซนิกก็แนะนำครับเป็นหนึ่งตัวที่ปั้นได้เหมือนกันดีมากๆเลยแหละต้องแนะนำเลยนะสำหรับโซนิกตัวนี้นะฮะอันดับที่6นะครับผมอันดับที่6เนี่ยเรามาอยู่ในส่วนของพวกตัวแทงกันบ้างดีกว่านะเพราะว่าเริ่มแรกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตัวแท้งดีๆมันจะมีแต่ SSR ใช่ไหมครับผมมันจะมีแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นนะที่มันพอปั้นเป็นแท้งได้เนี่ยผมก็แนะนำเลยนะครับเป็นระดับ SR นะเป็นกอริลล่าไซบอร์กนะครับตัวนี้เนี่ยก็ช่วยทำให้ผมผ่านด่านนะครับผมแล้วก็ผ่าน PVP มานัดต่อนัดแล้วนะครับก็เป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างโอเคนะครับเนี่ย ในทีมนะถ้ามีสายต่อสู้นะทุกๆ1รายเนี่ยอัตราลด damage ของกอริลลาไซบอร์กเนี่ยเพิ่มขึ้น 10% สูงสุด 3 ชั้นนะครับผมเนี่ยเห็นไหมหรือว่าจะเป็น skill ulti นะครับมันก็ทำให้ตัวเองเนี่ยทนทานนะครับดูดซับ damage 20% ก็ช่วยได้เยอะครับพวกลงด่านพวกอะไรพวกเนี่ยจริงๆมันสำคัญมากๆมันต้องมีแท้งนะครับผมไม่มีแท้งไม่ได้นะครับแล้วเราจะไปหาจากไหนล่ะสุ่มก็ยังไม่ครบนับที่จะได้กำหนดครบได้ tank top อะไรอย่างนี้นะครับเราก็ต้องหาตัวที่มันสามารถปั้นเป็นแท้งมาได้ก่อนนะครับก็เน้นเป็นกอริลลาไซบอร์กนะครับก็จะเห็นนะครับว่าช่วงแรกๆเนี่ย 10-20 EP เลยนะครับที่ผมเล่นแต่กอริลลาไซบอร์กมานะครับกว่าจะมาเปลี่ยนเป็นตัวแท้งเป็นราชาทะเลลึกได้เนี่ยก็เป็น 10 EP อ่ะเกือบเดือนได้อยู่นะครับผมปั้นมาเนี่ย <laughs> เห็นแล้วก็ยังคิดถึงนะครับในวันที่เราร่วมฝ่าฟันชะตากรรมสายฟรีกันมานะฮะอันนี้บอกจากประสบการณ์ตรงได้เลยนะครับไม่ใช่พวกแอบอ้างนะครับที่ไม่ได้เล่นสายฟรีแล้วมาอธิบายนะครับผมอันนี้ผมก็จะเข้าใจได้ดีกว่านะครับผมแล้วก็ตัวต่อไปเนี่ยตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นฟุเคเกานะครับฟุเคเกาเนี่ยมันดีตรงไหนครับมันดีตรงที่ว่ามันสามารถทำให้ติดอ่อนแอได้ด้วยนะครับแล้วก็ติดรับ damage นะครับเห็นไหมแล้วก็โจมตีศัตรูทั้งทีมด้วยนะเป็นสายเทคนิคนะครับ damage ทั้งทีม support สาย damage ด้วยนะครับผม แล้วก็ยังมีกัดก่อนอีกนะครับเป็นตัวที่ สถานะ buff ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับฟุเคเกาตัวนี้นะครับใครไม่มีสายเทคนิคก็สามารถเอาฟุเคเกามาปั้นได้นะครับผมและมันยังไปสอดคล้องกับตัวบีสคิงด้วยนะครับที่ว่าเนี่ยครับ skill passive นะครับถ้ามีตัวไหนติดผลรับ damage เนี่ยบีสคิงจะไล่โจมตีฟรี1ทีนะครับอันนี้เนี่ยก็ไปสอดคล้องกับบีสคิงพอดีเลยนะสำหรับฟุเคเกานะครับที่ มีโอกาส 100% นะครับทำให้เป้าหมายหลักเนี่ยติดรับ damage 2รอบนะครับอันนี้ก็สามารถเล่น combo กันได้ในทีมเลยนะครับผมตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นมุเมงนะครับผม มาครับมุเมงอยู่ไหนครับมุเมง นี่ครับเป็นตัวระดับ R ตัวเดียวเลยนะที่ผมยกย่องให้มันเป็นแบบที่สุดนะ The Bag of the Bag เลยนะฮะ <laughs> มันสามารถทำให้เพื่อนเนี่ยติดกระหน่ำนะครับอันนี้เนี่ยคือผมไม่ได้ใช้อะไรจากมันเลยผมต้องการแค่สถานะกระหน่ำให้เพื่อนอย่างเดียวเลยนะครับในช่วงแรกนะครับผมเนี่ยมันดีตรงนี้อย่างเดียวเลยนะสำหรับมูเมงนะครับในช่วงแรกแล้วก็เป็นตัวยืนนะเอาไว้รับ damage เล่นๆนะประมาณนั้นนะครับแล้วก็ใส่กระหน่ำให้เพื่อนได้ตีแรงขึ้นนะครับผมก็ถือว่าโอเคเลยนะแล้วมันเพิ่มความเร็วด้วยนะครับเพิ่มความเร็ว 20% นะครับในส่วนของพวก PVP ลงด่านอะไรพวกเนี่ยให้พวกตัวที่ โจมตีแบบทั้งทีมอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างจะดีครับมีผลกับทีมสูงเลยนะเป็นท่าต่อสู้นะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งตัวนะที่คู่กันที่ต้องอยู่คู่กับมูเมงตลอดนะครับก็จะเป็นจีนอนนะเพราะว่า skill มันค่อนข้าง combo กันนะฮะเนี่ยนะเมื่อตัวละครฝ่ายตนนะติดกระหน่ำนะครับผมจะได้รับพลังงาน2จุดทันทีนะครับมันก็ต้องคู่กับมูเมงตลอดเลยนะครับก็เรียกได้ว่า2ตัวนี้นะครับแทนสามารถแทนจักรพรรดิเด็กได้1ตัวนะครับผมเพราะว่ามันเป็นตัวแจกฟรีอยู่แล้ว2ตัวเนี่ยไม่ต้องมานั่งคิดอะไรเลยนะปั้นยาวๆไปเลยมูเมงเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยผมเห็นมีคนเอามาปั้น5ดาวนะครับจีนอนนี่ก็ 5-6 ดาวก็มีนะครับขึ้นอันดับ top เลยนะครับ top 5 top 10 เลยนะครับผมก็สามารถเอามาปั้นได้นะครับแทนจักรพรรดิเด็กไปก่อนนะครับแล้วถ้ามีจักรพรรดิเด็กเนี่ยค่อยเอา2ตัวนี้ออกนะฮะแล้วก็อีก1ตัวครับเรามาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วนะครับที่เรียกได้ว่า King of King ของ SR กันเลยทีเดียวนะครับเทียบเท่ากับตัว SSR เลยนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวอะไรไปไม่ได้นะครับ Golden Ball นะครับอันดับที่10ของเรานะครับผม อันดับเนี่ยผมไม่ได้จัดวัดตามความเก่งนะครับอันดับนี่คือทั้งหมด10ตัวนะครับที่ผมเอามานะครับสำหรับสายฟรีที่น่าปั้นนะครับไม่ได้ว่าตัวไหนเก่งกว่าตัวไหนนะครับนี่เลยครับ SR นะบางคนเนี่ยผมเห็นปั้นไปยันถึง6ดาวเลยนะเรียกได้ว่า มันตีแรงจริงๆนะครับมันตีแรงแล้วมันโจมตีหมู่นะครับสายอุปกรณ์นะตัวนี้เนี่ยแทนอะตอมิกได้สบายๆเลยนะครับผมนี่เห็นไหมมีโจมตีทั้งทีมนะครับแล้วมีทำให้ติดบทขยี้ด้วยนะครับสำหรับโกลเด้นบอลของเรานะครับ SR นะครับก็สามารถมาลงทีมได้นะเห็นไหมก็ครบนะครับครบเลยครบทุกสายนะครับผมเนี่ยก็สามารถลองเอามาลงกันได้นะครับโอเคก็สำหรับใครนะครับที่ยังปั้นอยู่นะไม่มีทุนไม่มีอะไรไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผมเล่นเรื่อยๆครับเล่นเอาสนุกกับเกมนะครับอย่าไปซีเรียสครับเกมมีไว้คลายเครียดนะครับผม สู้ไม่ได้แล้วก็ค่อยๆไปครับช้าๆได้พร้าเล่มงามนะเหมือนอย่างผมเนี่ยค่อยๆขึ้นอันดับไปเรื่อยๆขึ้นพลังไปเรื่อยๆนะ <laughs> บางคนบอกพี่ทำไมพลังน้อยจังผมเก็บของไว้อัพตัวที่ผมอยากได้นะครับแล้วก็เก็บตัวไว้สุ่มตัวที่ผมอยากสุ่มนั่นเองนะครับผมบางคนเนี่ยมีเท่าไหร่ก็สุ่มหมดนะครับสุ่มหมดปั้นหมดนะครับไม่ทันได้ตัวต่อไปนะก็ต้องมานั่งหาของใหม่นะครับผม โอเคก็สำหรับใครนะที่ชอบนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับอยากให้ผมจัดอันดับตัวอะไรแบบจริงๆจังๆเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ